จริงนะแฟนพันธุ์แท้เห็นสะพานตรงนั้นแล้วต้องนึกว่าเฮ้ยจะไปสะพานไหนดีวะ นะอย่างเงี้ยเอ๊ะ เดี๋ยวคิดนิดนึงจะขึ้นทางไหน นะถ้าเป็นแบบนี้เขาใกล้เดี๋ยวเขาขึ้นเขาไปละ เรามัวแต่คิดเขาไปทางแล้ว เห็นไหมฮะสะพานส่วนใหญ่จะเป็นสะพานแบบหันสวนลงจากรถไฟฟ้าตรงนี้จึ๊บเอ๊ะเอาไงดีนะจะเดินมาอย่างนี้ หรือจะเดินมาอย่างนี้นะมีคำถามได้มากมายนะฮะ ก็คือว่าจะไปทางไหนสั้นที่สุดสมมุติว่าตัด factor อื่นออกไปก่อนเอาของง่ายๆก่อนประเภทบันไดนั้นคนแน่นหรือไงบันไดนี้มีสาวสวยอะไรเงี้ย ตัด factor อื่นออกไปก่อนเอาทีละเรื่องเอาทางที่สั้นที่สุดก่อนจะเลือกบันไดไหนดีบางคนก็บอกว่าเห็นบันไดไหนอยู่ใกล้ไปบันไดนั้นเลยจริงป่ะ
จริง
แล้วผมจะโต้ตอบยังไง บางคนบอกว่าไงนะ เลือกใกล้สุดบางคนบอกคิดไม่ออกเลือกไกลสุดผมอยากออกกำลังกายมาแล้ว นะ เราไปมองปัญหาง่ายๆก่อนดีกว่านะสมมุติว่าเราอยากจะไปธนาคารแถวสยาม ริมถนนพระรามหนึ่งนะถนนพระรามหนึ่งคือถนนที่ต่อมาจากสุขุมวิทนะเราจะเดินไปทางไหนดี ไปดูปัญหาดูรูปภาพก่อน อันนี้เริ่มจากสนามกีฬาพระรูปสระน้ำนี่คณะวิทยาศาสตร์ตึกคณิตศาสตร์อยู่ตรงนี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขามีตัว M มาตรงนี้ด้วย นะ เราอาจจะเดินไป ไม่แต่ทำไมภาคอื่นไม่มีนะฮะ
แปลว่าอะไร
M มันมี M อยู่ที่ตึกเรา
โอ
แต่ภาคอื่นไม่มี
้ เราจะไปดึงจากไหนอ่ะเราทำเองป่ะ เราไปดึงจากไหนล่ะ
เราอย่างเราเนี่ยเราออกจากหน้าตึกเนี่ยเราจะเดินไปที่ริมสะพานพระรูปเดินออกไป พญาไทไปนี่นะฮะ ถึงพระรามหนึ่ง ธนาคาร กรุงเทพศรีอยุธยาอะไรมันมีอยู่ตรงเนี้ย อีกคนนึง
เดินข้างหลังสิใครไปเดินข้างหน้าทำไมล่ะข้างหลังดิ
มีหลายคนคิดได้ใช่ไหม
มี
บางคนก็บอกเดินไปข้างหลังดิเดินข้างหลัง
เออใกล้กว่า
แล้วก็ไปออกประตูอักษรเนี่ย
เออ
ออกประตู 2P นี่ยอมจากประตูนะโอเค ไปตามไม่รู้นะ
จริง
parking นะโอเคอันนี้ยูทางเสร็จแล้วก็เดินย้อนกลับอย่างนี้
นั่นแหละก็เจอแล้ว เจอแล้วเจอดึงแล้ว
มันมีจุดแบ่งที่น่าสนใจว่าเราจะตกลงเราจะไปทางไหนดีมีสองเส้นทางหลักๆนะฮะ ไปดูคำถามง่ายๆก่อน คำถามง่ายๆก่อนอื่นอาจจะบอกสักนิดนึงว่าอะไรนะ ไอ้ตรงที่เรา ตรงนี้เลยเดินมาอย่างนี้
เออ
แล้วเลาะแถวโรงอาหารวิวัฒน์
นั่นแหละที่จริงเลาะไปได้ทางโรงเรียนเตรียมอะไรนั่นน่ะ
แล้วออกไปประตูอักษรใช่ป่ะ ระยะทางตรงนี้
เอาโรงเรียนเตรียมก็ยังได้เลย
มันก็เหมือนกับเดินอย่างนี้แหละเท่ากันนะเพราะฉะนั้นผมก็พยายามจะแก้ปัญหาใหม่ให้เป็นรูปเหลี่ยมชัดๆก็คือหน้าตารูปมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ประตูมันปิด
ประตูไหน
อาจารย์อย่าเพิ่มเงื่อนไขนะครับ
เออประตูปิด
นะนี่ไงพระรามหนึ่งตัด
อ่า
factor ออกไปก่อนเราเริ่มจากวิทยาใช่ไหม จะออกไปพญาไท ถ้าเกิดจะออกไปออกประตูอักษรมันก็ระยะทางเท่าไหร่เส้นทึบเนี่ยนะเราถือว่าเส้นปะนี้เราขอแทนด้วยเส้นทึบให้มันดูเป็นเหลี่ยมๆให้มันสื่อสารง่ายๆหน่อยนะ การจะศึกษาตัวนี้เราก็ขอเริ่มจาก ไอ้เรื่องรถไฟฟ้านี่ขอเก็บไว้ก่อนเอาของง่ายๆมา ทำก่อน มาดูปัญหาถ้าเกิดเป็นวงกลมอย่างเงี้ยอันนี้ตัดสินใจง่ายใช่ไหมจุดศูนย์กลางวงกลมนี้เราอยู่ตรงนี้ ลากเส้นตรงไปตัดจุดตรงข้ามถ้าธนาคารอยู่ตรงนี้เราก็เดินตรงนี้นะตัดสินใจง่าย แล้วเมื่อกี้เราทำปัญหามาให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ใช่ไหมเราก็มาหาวิเคราะห์ต่อ พอเรารู้เรื่องวงกลมมันก็เป็นสี่เหลี่ยมได้ธนาคารมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แสดงว่าอะไรถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้ เราเดินไปอย่างนี้ดีกว่า อาจารย์วิทยาอยู่ตรงนี้แต่อาจารย์วิทยาก็จะเดินอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วพวกอยู่นี้ควรจะเดินไปอย่างนี้ อยู่นี้ก็เดินไปอย่างนี้ง่ายออกไป ใช่ไหมฮะก็สรุปแล้วเราแก้ปัญหาได้ว่า ดูแล้ว เราจะไปทางไหนดี นะกลับมาดูแผนที่อีกทีหนึ่งวิเคราะห์เพื่อเกิดการนำไปใช้แสดงว่าอะไรเนี่ยสมมติธนาคารอยู่แถวนี้ ธนาคารอยู่แถวนี้ อาจารย์ชีวะควรจะออกพญาไท
อ๋อแน่นอน
อาจารย์วิทยาศาสตร์ทั่วไปและคณิตศาสตร์ควรจะออกอังรีดูหนัง นะก็จะมีเหตุการณ์ที่เราเห็นว่าอาจารย์วิทยาเดินออกมา แล้วอาจารย์ชีวะก็จะเดินออกมา ใช่ป่ะทักทายกันเฮ้ยไปไหน ไปธนาคารอะไรนะ เทพ แล้วสองคนบอกว่าโอเคเดี๋ยวเจอที่ธนาคารแล้วแต่ละคนก็เดินแยกออกไปนะนั่นคือแบบผู้มีความรู้ทำอะไรกันชาวบ้านเดินมาเห็นก็งงเฮ้ยอาจารย์จุฬาเขาเป็นอย่างนี้เหรอ
ฉันถึงก่อนแน่เลย
มาดูปัญหาเรื่องของบันไดรถไฟฟ้าต่อ
ฉันเดินไวฉันเดินไว
บันไดรถไฟฟ้า บันไดรถไฟฟ้านะฮะถ้าเกิดบันไดมันเอียงแบบนี้ง่ายมันไม่มีอะไรบันไดมันเอียงไปข้างเดียวกัน เราอยู่ชั้น2หรือจะมองว่าชั้น1แล้วอยากจะขึ้นบันไดอะไรก็แล้วแต่รูปนี้มันกลับได้นะฮะ จะออกประตูนี่คือเป้าหมายเราใช้รูปสี่เหลี่ยมอันนี้เดินอันไหนก็ได้เท่ากันเห็นชัดนะ แล้วถ้าเกิดมันย้อนอย่างนี้ล่ะ ก็เหมือนกันเดินทางไหนก็เท่ากันนะ ไปดูกรณีที่มันยากขึ้นหน่อย อันนี้ยากชักเริ่มงง บันไดเป็นบันไดที่ไปคนละทางซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะเจอกันไอ้พวกที่อยู่ปลายนี้ ก็คิดอย่างไอ้พวกที่อยู่ตรงกลางก็ลังเลว่าเอาไงดี นะแล้วลองไป มีเหตุการณ์ให้แยกกรณีเต็มออกไปหมดนะฮะ มาดูคำตอบของแต่ละกรณี วันนี้ให้นึกก่อนให้นึกทายก่อนว่าตกลงเอาไงดี ให้นึกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวรอคำตอบนะ อยู่ตรงนี้ถ้าจะไปตรงนี้หรือจะไปตรงนี้หรือจะไปตรงนี้อะไรมันมีเราอยู่ตรงไหนเป้าหมายเราอยู่ตรงไหนนะมันมีกรณีเต็มไปหมด นะฮะมาดูคำตอบ นะ ถ้าเกิดโอเคประเภทกระดูกแข็งก็ลงไปเลยโดดไปเลย มาดูเคสแรกถ้าบันไดเป็นลักษณะนี้แล้วเราอยู่ตรงนี้ ถ้าเราอยากจะไปข้างล่างทำไง เลือกบันไดที่ใกล้ที่สุดอันนี้แน่นอน ใช้ได้ แล้วเกิดเราดันไปอยู่ตรงกลาง นะทำไมผมว่าอะไรลู่ลายเต็มไปหมดกรณีที่เราอยู่ระหว่างสองบันไดเนี้ยนี่เป็นการกรณีที่ตัดสินใจยากให้ วัดระยะตรงนี้กับระยะตรงนี้ นะลากเส้นประลงมาถ้าอยากออกประตูนี้โอเคเดินตรงนี้ ถ้าอยากออกประตูนี้เดินไปนี้ กระเป๋าตังค์ตกตายละ ตกลงไปเอาไงดีวะลงบันไดไหนดีวะ นะฮะก็มีให้เลือกจริงๆแล้วตรงนี้สีแดงตรงนี้เขียนด้วยดินสอเป็นสีเทา แต่ว่ามันมีความผิดพลาดเรื่องสีหน่อย ผมก็จะระบายสีว่าเนี่ยอันนี้ใช้ดินสอสีเทานะ สีเทาหมดเลย แสดงว่าบริเวณนี้ บริเวณที่ผมระบายด้วยสีเทาเนี่ยควรจะลงบันไดสีเทานี้นะ จำไว้ระยะตรงนี้เท่ากับระยะตรงนี้นะนี่คือวิธีเสร็จแล้วจะเลือกลงบันไดสีแดงนี้มีลูกศรสีแดง ก็ต่อเมื่อเป้าหมายเราอยู่ตรงนี้ นะให้ขีดเส้นนี้ นะนี่คือวิธีของเรา ตอนนี้ต่อไป
ทีนี้เวลาเดินถ้าคิดไม่ได้ก็ไม่คิดจำ
เราต้องขึ้นรถไฟฟ้าลงรถไฟฟ้าอีกหลายพันเที่ยวยอมเสียเวลาตรงนี้พร้อมกัน แล้วหลังจากนั้นชีวิตเราจะมีเวลาเพื่อตัวเองเยอะเคยไหมฮะอาจารย์แยกไปทางคนไปกันมันเข้าประตูแล้วประตูปิด เสียดายป่ะฮะ วินาทีนี้มีค่าแค่ไหน อาจารย์ ลงมือตรงนี้แล้วหลังจากนั้นชีวิตเราสบายขึ้น มาดูเคสสุดท้าย เมื่อกี้เราเหมือนกับจะครบทุกเคสแล้วใช่ป่ะก็คือว่าอยู่ตรงปลายบันไดนะทางซ้าย หรือทางขวาแหละแล้วอยู่ตรงกลางแต่ว่าพบว่ามันมีเคสย่อยมันไปอีกเกิดเราไปอยู่เหนือบันไดบอกนะเหนือบันไดปรากฏว่าให้ใช้บันไดเนี้ยดีที่สุดบันไดที่ใกล้อยากจะไปไหนใช้บันไดนี้ แต่ทันทีที่เลยหัวบันไดออกมานะก็จะมีไปกรณีเพราะฉะนั้นก่อนลงเนี่ยต้องทำหลายอย่างมากมองซ้ายมองขวาเพื่อวัดระยะนี้ ก้มลงแล้วดูเหนือบันไดหรือเปล่า นะรู้เลยใครไปนั่งในสัตว์เนี่ย แล้วก็เริ่มเดิน
ก็เลือกตู้ที่มันอยู่ตรงนั้นพอดีดิ
ตู้ไหนฮะ
ไอ้ตู้รถไฟฟ้า ให้มันอยู่ใกล้บันไดมากที่สุดสิ
แปลว่า
เออออกมาเลย
หมายถึง เป็นยังไงฮะ
ก็เกิดก็เรารู้ดิว่าไอ้รถมันจะจอดตรงไหน ตู้เนี่ยตู้รถเนี่ยมันจะอยู่ใกล้สะพานไหนเรามองได้
รถจะจอดตรงไหนโอเคครับ
เออมันไม่ได้เพราะเราถ้าไล่ดีๆเรารู้เลย
คืออาจารย์จะเตรียมตัวตั้งแต่ขึ้นรถเลยเพื่อให้ตอนลงจากรถ
แน่นอน เออก็มา
พอดีบันได
ตรงนั้นเลยโอ้
โอ้โหคิดได้ลึกมาก
รับรอง รับรองเรา fix ไว้เลยตู้นี้ฉันจะต้องอยู่
นะมาดูกรณีต่อไปกรณีสะพานปลาออกจากกันกรณีสะพานปลาออกจากกันถ้าเราอยู่ไปฝั่งนี้เลยโอเค นี่คือบริเวณที่เราควรจะลงบันไดอันนี้คือดินสอสีเทาอย่างเงี้ยก็คือบริเวณนี้ถ้าเป้าหมายเราอยู่ในย่านนี้ลงบันไดข้างนี้ แต่ถ้าเกิด เป้าหมายเราอยู่ฝั่งนี้ให้เลือกลงบันไดสีแดงนะนี่สีแดงนะฮะ ก็ดูจากเส้นตั้งนี้บริเวณเหนือแนวบันได แล้วถ้าเกิดเรามาอยู่ตรงกลางระหว่างบันไดนั้นอันนี้ จะยุ่งหน่อยละ เหมือนเดิมนะให้วัดระยะนี้ให้เท่ากันนะ แล้วก็ ดูถ้าเกิดว่าอยากจะไปในย่านนี้ ให้ลงบันไดนี้เลย ส่วนอยากจะไปย่านนี้ให้ลงบันไดนี้โอเคนะฮะ เอาทั่วๆไป นี่ครบทุกกรณีแล้วฮะ คือที่แรกตอนที่คิดนี่รู้สึกงงมาก ว่ามีหลายอย่าง กลับไปคอมพิวเตอร์นะฮะเราก็ใช้เวลาพอดี
จบเรื่องแรกแล้วใช่ไหม
นะมีก่อนที่จะถึงคำถามมีอะไรจะบอกเล่าอาจารย์วินาบอกเล่ามาแล้วคนหนึ่ง ว่าฉันเตรียมตัวตั้งแต่ตอนขึ้นรถแล้ว มีคำถามอะไรไหมฮะจบเรื่องแรก คำถาม
คำถามว่า
ไปรูปลูกโป่งสองอันติดกัน
เออ
ให้กลับไปรูปลูกโป่งสองอันติดกัน
ไม่ใช่ลูกอ๋อ บับเบิ้ลเหรอ
เนี่ย
ฟองสบู่ฟองสบู่
เขลาลูกโป่งวิทยาศาสตร์ ถ้าเอาสองลูกมาประกบติดกัน
ครับ
มันจะมีสองผิวซ้อนกันอยู่
ครับ
ถ้าเป็นฟองอากาศ ฟองสบู่ ผิวจะไม่มันสองชั้นหรือชั้นเดียว
ปัญหาของเรานี่ เราคงจะเดี๋ยวก่อนผมพูดว่าไงเราอนุญาตให้ใช้แผ่นเดียวกั้น สองปริมาตรได้ เหมือนกับการที่รั้วของเรา ชั้นเดียวสามารถแบ่งสองบริเวณได้
ถามผมก็
ถามตรงที่ผมจะตอบไหมฮะ
ฟองอากาศมันมีสองผิวซ้อนกัน
ทำไมหรือว่ามันสามารถเป็นที่เดียวกัน
คือว่า ถ้าเราไปนับซ้อนสองอันเนี่ย จะพบว่ามันควรจะแยกแต่ละอันเป็นทรงกลมไปเลยจะมีพื้นผิวน้อยสุด ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเราต้องนับซ้อนสองที แยกเป็นทรงกลมสองอันจะดีสุด
อ๋อไม่ได้ถาม
แต่พอยอมให้มีแผ่นเดียวกั้นได้สองบริเวณเนี่ยอย่างนี้จะดีสุด
ไม่ถามพื้นที่เท่าไหร่ คือถ้าเราสมมติว่าจบ
ก็อยาก
อันนั้นมันอาจจะมีประเด็นอื่นขึ้นมาฮะมันไม่เป็นแบบผิวพื้นผิวมันไม่อิสระจริงฮะอย่างฟองสบู่เนี่ยมันจะมีแรงตึงผิวอิสระจริงแต่พอไปรูปผงวิทยาศาสตร์เนี่ยไอ้ส่วนที่หนาเนี่ยมันจะยืดยาก
อ๋อไม่เป็นไร
ติดกันอยู่
คือสงสัยแบบวิทยาศาสตร์อย่างของเราเนี่ยสมมติ
ตรงไหนวิทยาศาสตร์
สงสัยแบบวิทยาศาสตร์คือฟองอากาศเนี่ยเป็นน้ำเงินซ้อน
ครับตรงนี้คณิตศาสตร์ โอเคนะฮะคำถามของสองเริ่มเรื่องที่สอง
ไม่คือกำหนดพื้นที่ผิวแล้วมันหายไปส่วนนึงไง มันเดิมมันเป็นสองลูก
มัน ประหยัดฮะมันประหยัดไปการมาใช้ร่วมกันผนังร่วมกันเนี่ยมันประหยัด
แต่เมื่อกี้ยกตัวอย่างลูกโป่งที่อาจารย์โอเคนะมันสองผิวติดกัน
ฮะมันสองผิวติดกันปัญหาคือไอ้ตัวนั้นอ่ะอาจจะไม่ใช่แรงที่เป็นตัวหลักที่จะดึงสร้างลูกแต่อย่างพวกนี้ไอ้ลูกโป่งเนี่ยมันจะใช้แรงตึงผิวเป็นตัวหลักถูกไหมพวกนั้นอาจจะมีเรื่องของมันมีความหนืดความอะไรของไอ้ตัวลูกโป่งในสาย เราต่อเรื่องที่สองซึ่งเป็นหัวข้อแรก จากปัญหาเมื่อกี้นะเรื่องของ Moser problem นะเราก็อาจจะเริ่มเรื่องนี้ขึ้นมาว่า แบบนุ่มนวลหน่อยก็คือกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในคืนอันหนาวเหน็บ หนอนตัวหนึ่งนอนอยู่บนพื้น นะ นางฟ้าใจดีจึงอยากสร้างผ้าห่มให้ สงสารหนอนแต่ด้วยความขี้เหนียว นางฟ้าขี้ตึงจึงคิดหาวิธีที่จะประหยัดเนื้อผ้าให้มากที่สุดผ้าห่มเราก็เหมือนเดิมอ่ะเราคงฟิกว่าความหนามันขนาดนี้จะไปประหยัดด้วยการทำผ้าห่มบางๆอะไร มันบางไม่รู้จบนะฮะก็คือสุดแล้วนางฟ้าอยากจะออกแบบผ้าห่มที่มีพื้นที่ให้น้อยที่สุด ที่จะปิดตัวหนอนได้ นะก็เลยจึงเดือดร้อนถึงนักคณิตศาสตร์ ที่ต้องออกแบบผ้าห่มขึ้นมานะ ให้มีพื้นที่น้อยสุด